สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับวันนี้เราจะมาแบ่งปัน คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ ความเงียบต่อครับ เป็น episode ที่2พี่น้องเคยได้ยินไหมครับ การที่เราไม่พูด ทำให้เราควบคุมสิ่งที่เราพูด ได้ เพื่อลิ้นของเราจะไม่หลุดปากครับ และการฝึกฝนอย่างนี้ ทำให้เราฟังคนอื่นได้ดียิ่งขึ้น ทำให้เราสามารถสังเกตคนอื่นได้ดียิ่งขึ้น และให้ความสนใจกับผู้คนได้มากยิ่งขึ้น มีน้อยครั้งนะครับที่เราจะหาคนที่จะฟังเราอย่างแท้จริง และความต้องการที่ให้ คนอื่นนั้นได้ยินสิ่งที่เราพูดนั้นมันมีความลึกซึ้งนะครับ เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั้นเพราะเนื่องจากว่าเรามักจะพูดมากกว่าฟัง ในขณะที่พระเจ้าสร้างหูสองข้างและปากแค่ หนึ่ง เท่านั้น มีปากเดียว ฉะนั้นพี่น้องครับ ในการเป็นพยาน หลายครั้งทีเดียวนะครับเราต้องใช้หูครับ ในการเป็นพยานเราต้องใช้หู หูที่รับฟัง บ่อยครั้งบทบาทของการพูดมักจะถูกเน้นมากจนเกินไปว่า เราจะพูดพระกิตติคุณอย่างไรเราจะสื่อสารอย่างไร แต่ น่าประหลาดใจนะครับและเป็นความจริงเพราะอะไรครับเพราะความนิ่งเงียบ โดยเฉพาะยิ่งการรับฟัง มักจะเป็นคำพยานถึงความเชื่อของเราที่มีประสิทธิภาพที่สุด เพราะฉะนั้นจึงเกิดคำพูดที่ว่า อย่าเชื่อ ในสิ่งที่ท่านได้ยิน แต่จงเชื่อในสิ่งที่ท่านเห็น บรมครูกล่าวอย่างนี้ครับว่า จงทำ ตาม สิ่งที่ คุณเห็น อย่าทำ ตามสิ่งที่คุณได้ยิน มีความหมายเดียวกันครับว่า คนเรานั้นต้องการแบบอย่าง แบบอย่างที่เห็นครับ ไม่ใช่แค่คำสอนเท่านั้น พระเยซูเองพระองค์ไม่เพียงแต่สอน พระองค์ทำให้ดูครับ พระองค์ไม่ได้เพียงแต่สอนความรักในแง่ทฤษฎี แต่พระองค์สำแดงความรักของพระองค์บนไม้กางเขน ฉะนั้น พี่น้องครับการเป็นพยาน ก็จะเกิดจากการกระทำครับ และความเงียบก็เป็นการกระทำอย่างหนึ่ง เป็น action อย่างหนึ่ง และความเงียบที่แท้จริงนั้นเป็น proactive จริงๆพี่น้องครับ ความเงียบและการรับฟัง มักเป็นคำพยานถึงความเชื่อ ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ปัญหาใหญ่ของการประกาศพระกิตติคุณในวันนี้ ไม่ใช่เป็นการทำให้คนพูด แต่เป็นการทำให้คนช่างพูดหยุดพูดครับ ซึ่งคนเหล่านี้มักจะเปิดเผยถึงจิตใจที่ไร้ความรัก จนทำให้ผู้อื่นขาดความเชื่อมั่นในพระเจ้าครับ เหมือนอย่างที่หลายๆคนนะครับพูดอย่างนี้ว่าเราต้องสนใจกับสิ่งที่ผู้คนพยายามบอกกับเราให้น้อยลง แต่ให้ความสนใจกับสิ่งที่เขาทำให้ความสนใจกับพฤติกรรม ที่เราสังเกต พี่น้องครับ ทำไมครับทำไมเราถึงยืนกรานเรื่องของการพูด ที่คนเราพูดมากเพราะว่า เขารู้สึกอึดอัดนะครับอึดอัดใจว่าคนอื่นจะคิดอะไรกับเขา พี่น้องครับคนที่รักซึ่งกันและกันสามารถรักกันอย่างเงียบๆได้นะครับ พี่น้องที่แต่งงานแล้วนะครับ เราจะเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี หลายครั้งเวลาที่เรานั่งด้วยกันเฉยๆ เราก็จะสัมผัสถึงคลื่นแห่งความรักที่แผ่มาถึง เราได้ เมื่อเรานั่งใกล้กันเราจะสัมผัสถึงคลื่นนี้ โดยไม่ต้องพูดครับ ด้วยความเงียบสงบเหล่านั้นเองครับเราสามารถสัมผัสคลื่นได้ แต่ถ้าเราพูด บางสิ่งบางอย่าง มันก็ทำให้จิตใจเราบางครั้งอาจจะว้าวุ่น บางครั้งอาจจะคิดเลยเถิดบางครั้งอาจจะ ไม่ได้คาดคิด ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะเข้าใจถึงประโยชน์มหาศาลของความเงียบ เข้าใจถึงเวลาสองเราและสิ่งนี้สำคัญครับ เพราะว่าเป็นการเป็นพยานด้วยชีวิต เป็นพยาน ด้วยการฟัง เป็นพยานด้วยความเงียบครับ หลายคนต้องพูดต้องโชว์ตัวเอง ต้องให้คนรู้จัก เพราะ ด้วยการพูด แต่พี่น้องครับ แท้จริงแล้ว คนอื่นไม่ได้รู้จักเรา ด้วยการโอ้อวดของเราแต่คนอื่นนั้นเขาสังเกตและมองการกระทำของเรา มากกว่าคำพูดของเรา ถ้าเราไม่พูดหรือใครก็ตามที่ไม่พูดนะครับ คนเหล่านั้นเขาได้ยอมจำนนกับพระเจ้าครับ หลายหลายคนกังวลนะครับว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา ฉะนั้นเขาต้องพูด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 อธิบายอธิบายอธิบาย คำถามก็คือว่าทำไมต้องกังวลครับ ทำไมต้องกังวลว่าคนอื่นจะคิดอะไรกับเราคิดอย่างไรกับเราเมื่อพระเจ้าทรงอยู่กับเราและพระเยซูทรงอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์พระบิดาในการทูลขอเพื่อเรา ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ น่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าหลายหลายคนพวกเรา ยังกังวลอยู่ครับ เพราะเราไม่รู้ว่าพระเจ้า จะคิดอย่างไรกับเรา พี่น้องครับ เราต้องเงียบเราต้องสงบ เราต้องใช้เวลาสองเรากับพระเจ้า และในขณะเดียวกันครับเรารู้ว่าเมื่อเราฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า เราจะถูกยกระดับขึ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ และด้วยการฟังนี้เอง ด้วยการจดจ่ออยู่กับชีวิตของคน สังเกตฟังเขา นั่นแหละครับคือการเป็นพยานที่มีประสิทธิภาพที่สุด ฉะนั้น เราจะต้องแสวงหาความเงียบสงบเราต้องแสวงหาความมั่นใจภายใน เราจะต้องเลือกที่จะอยู่กับความเงียบสงบมากกว่าความวุ่นวายจอแจ ความเงียบสงบภายในชีวิตของเรานั้น เป็นเรื่องของพระคุณอันยิ่งใหญ่ ที่เราสามารถเลือกจะรับเอาไว้ได้ เมื่อเราฝึกที่จะไม่พูด เมื่อเราเงียบ เรากำลังเป็นพยานอยู่ครับ เมื่อเรารู้จักควบคุมตัวเอง self control เรากำลังเป็นพยานอยู่ครับ เมื่อเราช่วยคนอื่นโดยไม่ต้องการการยกยอปอปั้นไม่ต้องอวดโฆษณาตัวเอง เรากำลังเป็นพยานอยู่ครับ ฉะนั้นพี่น้องครับ ขณะที่คนอื่นเข้ามาเพื่อเสาะแสวงหาความมั่นใจด้วยการพูด เสาะแสวงหาการยอมรับด้วยการโฆษณาตัวเอง เราสามารถช่วยคนเหล่านั้นให้เสาะแสวงหาความเงียบ ที่ลึกซึ้ง ความสงบที่ลึกซึ้ง ที่คนเหล่านั้นยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ผมจะจบวันนี้ครับด้วยคำพยาน ของคนหนึ่งที่อยู่ในความเงียบสงบกับพระเจ้า ปลีกตัวเองออก ใช้เวลาสองเรากับพระเจ้า และเขากำลังเป็นพยานให้กับพวกเรา ยิ่งผมฝึกวินัยด้านนี้มากขึ้นเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งเห็นคุณค่าพลังของความเงียบมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งความสงสัย และการชอบตัดสินคนอื่นน้อยลงเท่าไหร่ ผมก็เรียนรู้ที่ยอมรับต่างๆ สิ่งต่างๆที่ผมไม่ชอบเกี่ยวคนอื่นได้มากขึ้นเท่านั้น ผมยอมรับได้มากยิ่งขึ้นว่าคนอื่นเป็นผู้ที่พระเจ้าสร้างตามพระฉายาของพระองค์ เพื่อให้มีเอกลักษณ์ของแต่ละคน ยิ่งผมพูดน้อยลงเท่าไหร่ ถ้อยคำที่ผมพูดออกมาในเวลาที่เหมาะสม ก็มีความสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งผมให้คุณค่ากับความเงียบ กับคนอื่นมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งรับใช้คนเหล่านั้น ด้วย อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น ผมสามารถชื่นชมและยกย่องชีวิตของผมได้มากขึ้นเหมือนกัน ยิ่งผมเห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้นเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งตระหนักถึงสิ่งดีต่างๆ ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับชีวิตของผมมากขึ้นเท่านั้น และสิ่งนี้เองทำให้ผมวิตกกังวลกับอนาคตน้อยลง ผมจะยอมรับและชื่นชมกับสิ่งที่พระเจ้าให้ผมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอได้ ผมคิดว่า ผมกำลังเริ่มต้น ที่จะชื่นชมในพระเจ้ามากขึ้นอย่างแท้จริง พี่น้องครับผมหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตของผมมากขึ้นเรื่อยๆ และผมเองก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับพี่น้อง ของผมที่รับฟังเสียงศิษยาภิบาลด้วยเช่นเดียวกันครับ ขอพระเจ้า ช่วยเรา ในการที่เราจะใช้เวลากับพระองค์ เข้าเฝ้าพระองค์ และนี่คือ ชีวิตที่เป็นพยาน อย่างแท้จริงครับขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ และชีวิตของศาสดาพยากรณ์ ที่เป็นตัวอย่างกับข้าพงษ์ทั้งหลาย และชีวิตของผู้ที่รักพระเจ้าบรรดาปิตาจารย์บรรพชนแห่งความเชื่อ ที่ข้าพงษ์หลายได้รู้จัก คนเหล่านี้ใช้เวลาเงียบสงบกับพระองค์ ทุกๆวัน แต่เป็นเวลาที่นานขึ้นเรื่อยๆในการอ่านพระวจนะของพระเจ้าและอธิษฐาน ข้าพงษ์หลายขอ โปรดให้สิ่งเหล่านี้จะเพิ่มพูนขึ้นในชีวิตของข้าพงษ์หลาย เพื่อที่ความเงียบนั่นเอง ทำให้ข้าพงษ์หลายได้ มอบความไว้วางใจให้กับพระองค์ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดไม่ต้องซึมเศร้า ข้าพงษ์หลายได้รับ สิ่งดีคือความสงบในจิตใจ เป็นความชื่นชมยินดีลึกๆแม้ว่าสถานการณ์รอบด้านนั้น ยังมีเสียงอึกทึกคึกโครม แต่ข้าพงษ์หลายปรารถนาอย่างยิ่งที่พระเจ้าจะทรงโปรดนำพา โปรดเปิดห้องลับที่ข้าพงษ์หลายสามารถอยู่กับพระองค์ได้ โปรดเปิดสถานศักดิ์สิทธิ์ ที่พระเจ้าจะทรงสำแดงพระทัยของพระองค์ สื่อสารกับข้าพงษ์ทั้งหลายด้วยเถิด กราบทูลอธิษฐาน เพื่อที่ชีวิตของข้าพงษ์หลายจะเป็นพยาน ด้วยความเงียบ ด้วยความสงบ ด้วยการนิ่งและด้วยการฟัง อธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องรักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ